กรรมคุณผู้ชมครับปิดท้ายกันข่าวภาคเหนือในวันนี้นะครับต่างชาติอยากลองครับรับบัตรคิวรอกินหมูกรอบนะครับและไก่ย่างอบโอ่งไก่อบโอ่งกลางเมืองเชียงใหม่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีคนไทยยุโรปและชาวจีนนะครับต้องรอยืนคิวยาวเลยแหละครับ ร้านเหน่งหมูกรอบและไก่อบโอ่งย่านถนนสนามกีฬาในตัวเมืองเชียงใหม่ครับมีลูกค้ามารับบัตรคิวนะครับและมานั่งรออยู่นอกร้านจนยาวเลยละครับส่วนภายในร้านก็จะมีลูกค้านั่งเต็มทุกโต๊ะครับลูกค้าที่มาใหม่ต้องนั่งรอหรือยืนรอเป็นเวลานานหากโต๊ะว่างทางพนักงานก็จะพาไปนั่งโดยทางร้านนะครับต้องใช้พนักงานในการอบหมูกรอบและไก่อบโอ่งมากถึง6ใบและต้องมีพนักงานนับ10คนนะครับคอยนำวัตถุดิบทั้งหมูและไก่ครับใส่ในโอ่งที่มีเตาถ่านตั้งภายในโอ่งและปิดฝาใช้เวลานานการอบนะครับไม่ต่ำกว่า30นาทีครับและต้องคอยพลิกหมูและไก่กลับด้านด้วยหากหมูกรอบหนังก็จะไหม้นะครับซึ่งจะต้องขูดออกเพื่อไม่ให้เสียรสชาติครับส่วนใหญ่หมูกรอบอบโอ่งจะแตกต่างจากหมูกรอบจากการใช้ทอดน้ำมันครับ
แหมแค่ดูจากภาพกลิ่นก็โชยออกจอเลยนะคะทางด้านของนายไตรภพอินยาพนักงานรับลูกค้าแจกบัตรคิวบอกว่าร้านเปิดตั้งแต่
ครับ
10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะคุณผู้ชม ช่วงที่ลูกค้าเยอะมากๆก็จะเป็นช่วงเที่ยงและช่วงเย็น ซึ่งปกติก็จะทยอยกันมาเรื่อยๆ จนต้องแจกบัตรคิว ใครมาก่อนมาหลังก็จะได้ไม่มีปัญหานั่งรอตามคิวกันไปนะคะ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าลูกค้าหลักๆเนี่ยจะเป็นลูกค้าชาวเกาหลี ยุโรป คนไทยและจีนปะปนบ้างเล็กน้อยในทุกๆวันค่ะ ซึ่งแต่ละวันก็จะใช้วัตถุดิบหมูกว่า 200-300 กิโลกรัม ไก่กว่า100ตัว แต่ก็สามารถจัดหาวัตถุดิบมาเติมได้ตลอดเลย เรียกได้ว่าลูกค้าไม่ขาดสายของไม่ขาดโอ่งนั่นเอง
บางทีเราก็อยากนั่งอ่าน